สวัสดีครับผมดร.กันสุรสารครับ ประเด็นพูดคุยในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็น ที่จะ พูด ก่อนที่จะ ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่ได้ ยื่นยติไปแล้วก็จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวันศุกร์ดิบก็ได้ครับ ผมก็เลยไปรวบรวมครับเอาความเห็นของ บุคคลหลายๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าว เป็นนักข่าวเป็นกูรูทางการเมืองนะครับเป็นนักวิชาการ นะก็เท่าที่จะสามารถรวบรวมได้ครับเอามาเล่าสู่ท่านฟังนะครับ จะได้ให้ หลายท่านอาจจะพอทราบมาบ้างแล้วในบางประเด็นนะครับแต่ว่าจะครบทุกประเด็นหรือไม่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าทราบแล้วก็ไม่เป็นไรถ้ายังไม่ทราบก็ถือว่าก็เป็นข้อมูลครับ พื้นฐานเบื้องต้นนะที่ถ้าเรารู้เนี่ยนะครับว่าทิศทางของความเห็นของ สังคม นะในภาคส่วนต่างๆนั้นเขามีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องการอภิปรายที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นั้นมันก็จะทำให้การฟังการอภิปรายนั้นมันมีรสชาติหรือว่ามีอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวในตอนท้ายผมก็จะลองสรุป ว่าในการอภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านในวันพรุ่งนี้นั้นในเวลา2วันคือ24 25ลงมติ26หรือจะเลยเถิดไป27ก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันมีประเด็นอะไรบ้างครับที่คาดว่าฝ่ายค้านเขาจะ หยิบยกขึ้นมาทำการอภิปรายก็เป็นประเด็นเป็นการคาดการณ์เหมือนกันนะครับเอาละครับเราจะเริ่มต้นกันที่ ความเห็นของ บรรดาผู้รู้ทั้งหลาย นะหรือความเห็นของประชาชนนะของผู้สื่อข่าวที่เขาแสดงทัศนคติและมุมมองออกมานะครับในทางสื่อโซเชียลที่เกี่ยวกับการอภิปรายที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับผมจะลองไล่ให้ฟังนะ เป็นความเห็นนะครับอันนี้นะครับ ความเห็นแรกครับเขาก็บอกว่า นายกแพทองธารเนี่ยนะครับ จะรอด นะจาก เรื่องของที่ดินอันเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟอันพายนะครับแต่ว่าหลังการอภิปรายแล้ว ก็จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี อันนี้ก็เป็นความเห็นแรกนะครับ ความเห็นที่2ครับ นะก็เป็นความเห็นของกูรูทางการเมือง เขาบอกว่ากลุ่มรัฐพันลึกมีจริงหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่เป็นความเห็นนะครับกลุ่มรัฐพันลึกนั้นก็ตัดสินใจที่จะปล่อยให้ สองพ่อลูกก็คือปล่อยให้คุณทักษิณแล้วก็นายกแพทองธารนั้น ต่อสู้ทางการเมืองต่อไป ตามลำพังครับก็คือหมายความไม่อุ้มแล้วนะครับ ส่วนจะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็ต้องตามดูกันต่อไป ความเห็นที่3ครับนะฮะ เป็นความเห็นที่ เรียกว่า ยืนยันเลยนะครับว่าหลังการอภิปราย แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นความเห็นที่3นะครับ ความเห็นที่4ครับก็ เป็นความเห็นนะครับที่เกี่ยวข้องกับพลเอกประวิตรนะครับ เขาบอกว่าการที่พลเอกประวิตรบอกว่ามีข้อมูลอันเป็นที่เด็ด ในเรื่องของสนามกอล์ฟอันพาย นะฮะเรื่องของที่ดินอันเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะครับ นะถ้าพลเอกประวิตรได้ อภิปรายในเรื่องนี้มันจะเป็นการสั่นสะเทือนครับ นะฮะ อาจจะมีการยุบสภาหรือการลาออกของนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ได้ นะครับความเห็นที่5ครับนะครับ เขาบอกว่ากรณีที่ดินอันเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าพิษร้ายครับ นะพิษร้ายที่จะทำลายนะครับอำนาจของคุณทักษิณ แล้วก็ ของนายกแพทองธารนะครับก็จะถูกร้องในเรื่องของการกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้ก็อาจจะต่างจากความเห็นตอนต้นที่ผมพูดมานะครับ นะความเห็นต่อไปครับนะเขาบอกว่าไอ้หมัดเด็ดนะของพลเอกประวิตรที่จะอภิปรายในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ นะต่อจากหัวหน้าพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ นะ ซึ่งจะเป็นการอภิปรายคนในครอบครัว นะคนในครอบครัวนะของตระกูลชินวัตรเนี่ยนะครับ ก็จะ เป็นหมัดเด็ดครับ นะหมัดเด็ดที่คนเขาตั้งคำถามว่าหมัดเด็ดดังกล่าวนั้นนะครับจะเป็นหมัดเด็ดเพื่อทวงคืนความแค้นที่ตนเองคือพลเอกประวิตรถูกกระทำหรือว่าจะไปทวงคืนอย่างอื่นกันแน่ครับ นะ ความเห็นถัดไปครับนะก็เป็นความเห็นที่มีคนตั้งเป็นคำถามนะครับ นะว่าการที่นายกแพทองธารนะครับบอกว่าถ้าการอภิปรายนั้นนะมันเริ่มตั้งแต่ 8 โมงของวันพรุ่งนี้นะต่อเนื่องยาวไปถึงตี 5:30ของวันถัดไปนั้นตัวนายกเนี่ยก็จะคงไม่อยู่ฟังการอภิปรายครับเพราะต้องมีภาระจำเป็นที่ต้องกลับไปเลี้ยงลูกไปดูลูกนะครับก็เลยมีคนเขาปุจฉาว่าถ้าอย่างนั้นนะครับถ้านายกมีลูกที่ต้องไปดูแลแล้วคนอื่นๆล่ะครับ นะที่เกี่ยวข้องกับการอภิปรายนะที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนะเจ้าหน้าที่รัฐสภาทุกคนนะท่านประธานรองประธานรวมถึงประชาชนที่เขาถ่างตาดูเนี่ยเขาก็มีบุคคลที่เขาจะต้องดูแลด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับอันนี้เขาก็ตั้งคำถามมานะเป็นความเห็นแต่ว่าเป็นความเห็นในเชิงของการตั้งคำถามนะครับ ครับความเห็นต่อไปครับ ความเห็นต่อไปเนี่ยก็เป็นความเห็นที่บอกว่า เขาเห็นว่านะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ สองพรรคเนี่ยมีผลประโยชน์ร่วมกันนะเขามองอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะ หวังพึ่งอะไรพรรคประชาชนไม่ได้มากนัก ก็เลยฝากไปถึงพลเอกประวิตรซึ่งเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคหนึ่งว่าถ้าอย่างนั้นฝากพลเอกประวิตรด้วยแล้วกันครับ ไปทวงคืนสมบัติของชาติกลับคืนมาด้วยผมไม่ทราบสมบัติของชาตินั่นคืออะไรนะนี่เป็นมุมมองของเป็นความเห็นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ความเห็นต่อไปครับนะ เขาบอกว่าในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ จะไม่ส่งผลกระทบหรือไม่ มีผลกระทบไปถึงคุณทักษิณอันนี้ก็เป็นความเห็นนะครับ นะความเห็นถัดไปครับเขาบอกว่าหลังการอภิปรายนะครับ ไม่ไว้วางใจจบลงเนี่ยนะครับ นะ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับอาจจะ ยังคงจับมือกันต่อไปก็คือหมายความว่า ยังคง มีการจับมือกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในการที่จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลบริหารประเทศต่อไปอันนี้ก็เป็นความเห็นหนึ่งของสังคมหรือของประชาชนนะครับ หรือนะความเห็นถัดไปครับเขาบอกว่า ผลนะครับนะฮะ จากการที่ประเทศไทยเนี่ยตัดสินใจส่งผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับไปให้กับจีนเนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดผลกระทบนะฮะอย่างมากมายครับในฝากฝั่งที่เขาไม่เห็นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปก็ตามครับและมันอาจจะส่งผลกระทบถึงเรื่องของ การค้านะครับแล้วก็เรื่องของความมั่นคง ซึ่งปัญหานี้นะฮะ ความเห็นเนี้ยเขาบอกว่ามันจะทำให้ พรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆหมายถึงว่าพรรคอื่นๆที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ อาจจะตัดสินใจเท นะนายกแพทองธารหลังการอภิปรายนี้เสร็จสิ้นลงก็ได้นะครับนั่นก็เป็นความเห็นครับ ที่ผมก็รวบรวมเอามานะครับ นะเพราะนั้นความเห็นพวกนี้มันก็เป็นการคาดเดาหรือบางท่านก็อาจจะวิเคราะห์ด้วยข้อมูลที่แต่ละท่านมีอยู่นะครับเพราะนั้นก็ฟังไว้เรียกว่าฟังหูไว้หูครับเอาไว้เป็นข้อมูลประกอบ การฟังการอภิปรายในที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทีนี้มาถึงประเด็นครับ ประเด็นที่เขาคาดการณ์กันว่าจะเป็นประเด็นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านหยิบขึ้นมาอภิปรายนายกแพทองธารนั้นก็มีหลายประเด็นนะที่ผมไปเก็บรวบรวมมาด้านนั้นก็มีอยู่ทั้งหมด 12 ประเด็นด้วยกันครับมีอะไรบ้างครับ ประเด็นแรกครับที่เขาคิดว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะต้องอภิปรายนายกแพทองธารแน่ๆก็คือ ประเด็นเรื่องของการเรื่องของดีลแลกประเทศนะครับ อันนี้ก็ตั้งเป็นประเด็นที่ผู้คนเขาก็สงสัยว่ามันยังไม่มี เรียกว่ายังไม่มีการระบุนะครับว่าที่ผมถามไปเมื่อคลิปที่แล้วครับว่า ดีลนั้นมันจะต้องมี เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีสองฝ่ายมารวมกันใช่ไหมสองฝ่ายมาเรียกว่า มาทำดีลกันนะครับก็เลยสงสัยว่ามันเป็นการดีลระหว่างใครกับใคร ดีลกันในเรื่องอะไรนะครับ นะ แล้วก็ สิ่งที่ บอกว่าเอาประเทศไปแลกนั้นนะครับมันเอาไปแลกกับดีลอะไรครับอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นคำถามแต่ว่าต้องรอฟังพรุ่งนี้ นะหรือ ในวันถัดไปครับมันก็จะมีความชัดเจนขึ้นครับนะเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ในประเด็นที่มีบางคนเห็นว่าเขาอาจจะฟันธงไปนะครับว่าดีลดังกล่าวนั้นก็จะเป็นดีลระหว่าง คุณทักษิณกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็ไม่ทราบว่าอีกฝั่งหนึ่งคือใครนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการแลกกันระหว่างสิ่งที่ คุณทักษิณเนี่ย ต้องการทำผมไม่ทราบคุณทักษิณต้องการทำอะไรนะแต่ว่านี่ก็เป็นการคาดเดาว่าเป็นการแลกกันระหว่างสิ่งที่คุณทักษิณต้องการทำ กับ คำรับรองของคุณทักษิณ ที่จะอาสาเข้ามาแก้ปัญหาบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับรวมถึงการที่จะไปทำให้พรรคการเมือง นะ ที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามนะกับพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคประชาชนนั้นอ่อนแอลงหรือทำให้ต้องมีอันเป็นไปอันนี้ก็เขาก็คาดเดากันนะครับแต่ว่าจะเป็นตามนี้หรือเปล่าก็ต้องรอฟังการอภิปรายนะฮะของพรรคร่วมฝ่ายค้านครับก็เป็นการคาดเดานะเพราะมันมีคำว่าดีลแลกประเทศอยู่ไงนะครับ ครับประเด็นถัดมาครับที่เขาอยากจะ เขาคาดการณ์ว่าพรรคฝ่ายค้านจะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นในการอภิปราย ก็คือเป็นเรื่องราวของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจครับ เรื่องนี้เขาก็อยากเห็นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นกรณีที่ประชาชนนั้นเขาให้ความสนใจกันมาโดยตลอดอย่างยาวนานครับ ส่วนจะทำได้แค่ไหนอย่างไรนั้นก็อยู่ที่ พรรคร่วมฝ่ายค้านและก็ข้อกฎหมายอื่นๆประกอบนะครับ ประเด็นถัดไปครับประเด็นที่3นะครับ นะก็คือประเด็นที่เป็นไปตามข้อกล่าวหาของพรรคร่วมฝ่ายค้านเลยก็คือเขาจะอภิปรายว่ากรณีที่นายกแพทองธารเนี่ยยินยอมให้คุณทักษิณนั้น เข้ามาชักจูงหรือจูงใจหรืออาจจะ เข้าไปก้าวก่ายกับการบริหารราชการแผ่นดินนี่ก็เป็นประเด็นที่เขาคาดการณ์ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านจะหยิบขึ้นมาอภิปรายนะครับประเด็นที่4ครับ ก็คือเขาจะอภิปรายน่าจะอภิปรายเรื่องของความล้มเหลวนะในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยโครงการดิจิตัลวอลเล็ตของรัฐบาลนะครับประเด็นที่5ครับก็คือเรื่องของความล้มเหลวในการแก้ไข รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขเป็นรายมาตราหรือการที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับนะรวมไปถึงเรื่องของการที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งมันไม่สามารถทำได้นะครับในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับประเด็นถัดไปครับเขาน่าจะอภิปรายเรื่องของความเสียหายนะจากการส่งผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับไปประเทศจีนครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นตามมาไม่เพียงแต่การ ยับยั้งการออกวีซ่าให้กับคนที่เกี่ยวข้องในการส่งตัวผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับไปจีนนะครับมันยังมีสิ่งอื่นที่จะตามมาในว่าจะเกิดขึ้นประมาณต้นเดือนเมษายนนี้อาจจะกระทบถึงเรื่องของ การค้าการขายระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาและยุโรปหรืออาจจะเกี่ยวข้องลามปามไปถึงเรื่องของความมั่นคงต่างๆด้วยนะครับนี้เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นประเด็นที่ฝ่ายค้านจะหยิบขึ้นมาอภิปรายนะครับนะหรือนะประเด็นที่กำลัง เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้ก็คือเรื่องของประกันสังคมตามมาตรา 33 มาตรา 39 ซึ่งมีสสของพรรคประชาชนเนี่ยออกไปขุดคุยแล้วก็ออกมาตีแผ่ให้กับสังคมได้ทราบครับมันยังมีเรื่องราวที่ยังค้างคากันอยู่เรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะหยิบขึ้นมาอภิปรายนายกแพทองธารนะครับ หรืออีกประเด็นหนึ่งครับก็เป็น ความล้มเหลวนะของโครงการซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งอาจจะพูดกันตั้งแต่สมัยคุณแพทองธารยังไม่เป็นนายกรัฐมนตรีครับแต่เป็นรองประธานซอฟต์พาวเวอร์ใช้เงินไปตามวงงบประมาณนั้นประมาณ 5,000 ล้านบาทตอนนี้เป็นนายกเองครับเขาก็จะถามว่าไอ้โครงการซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล พรรคเพื่อไทยนั้นนะครับมัน ประสบความสำเร็จหรือไม่ นะครับหรือเขาอาจจะอภิปรายเรื่องของ การกระทำความผิดนะครับเนื่องจากการถือครองที่ดินเป็นที่ตั้งของสนามกอล์ฟอันพายกับนายกแพทองธารนะครับในข้อกล่าวหาว่านายกนั้นกระทำความผิดจริยธรรมอย่างแรงร้ายแรงก็ได้นะครับหรือนะครับในประเด็นที่10นี่นะครับนะประเด็นที่10เขาอาจจะอภิปรายนายกแพทองธารเกี่ยวกับเรื่องของเรียกว่าการเจรจานะครับผลประโยชน์นะที่อยู่ภายใต้พื้นที่การอ้างสิทธิทับซ้อนนะระหว่างไทยกับกัมพูชาตาม MOU 44 ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ถือเผือกร้อนนี้ไว้ในมือครับคือจะดำเนินการต่อหรือไม่ก็นิ่งเงียบอยู่ครับการตั้งกรรมการ JTC หรือ JD KDA นั้นก็เงียบเงียบอยู่นะครับก็ยังไม่มีการดำเนินการใดคาดว่าจะมีการอภิปรายในเรื่องนี้ด้วยนะครับหรืออาจจะมีการอภิปรายในเรื่องของสถานบันเทิงครบวงจรซึ่งก็ลงมือทำแล้วนะครับนะเรื่องนี้สังคมรู้กันดีในนามของ Entertainment Complex ครับแต่ว่าจะต้องพูดให้ชัดเจนว่าเป็น Entertainment Complex ที่ซุกเอาเรื่องของบ่อนคาสิโนเอาไว้ด้วยครับแล้วก็อาจจะมีความพยายามที่จะไปผลักดันให้การพนันออนไลน์นั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเรื่องนี้ผมว่าฝ่ายค้านก็น่าจะมีการอภิปรายในเรื่องนี้ครับหรือในประเด็นที่ 12 ครับนะก็ในภาพรวมก็คือผมคิดว่าฝ่ายค้านน่าจะอภิปรายนายกแพทองธารในเรื่องของการที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจนะครับว่ามันแก้ไม่ได้มันล้มเหลวไงครับนะโครงการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นไปไม่รอดเกือบทุกโครงการนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การทำโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ตก็ดีนะครับนู่นนี่ก็ดีเรื่องของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำก็ดีเรื่องของการที่จะลดค่าสาธารณูปโภคทันทีที่เข้ามาเป็นรัฐบาลก็ดีนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าฝ่ายค้านน่าจะมีข้อมูลที่จะหยิบยกขึ้นมาอภิปรายนายกแพทองธารนั่นก็เป็นประเด็นนะครับแต่ว่านั่นเป็นแค่ความเห็นหรือการคาดการณ์เท่านั้นนะครับนะบางอย่างอาจจะไม่มีหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้บางอย่างอาจจะ ไม่มีอยู่ในประเด็นที่คาดการณ์กันนี้แต่ว่ามันอาจจะมีขึ้น อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกครับว่าประเด็นไหนบ้างที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาจะอภิปรายครับแต่ก็ได้คาดการณ์กันไปต่างๆนานาครับผมก็เลยนำเอา สิ่งที่เขาคาดการณ์กันว่ามันจะเป็นประเด็นที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาจะหยิบขึ้นมาอภิปรายนายกแพทองธารมาเล่าสู่ทุกๆท่านฟังนะครับจะได้มีข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นว่าเอ๊ะมันเป็นไปอย่างนี้จริงหรือไม่หรืออันนี้ไม่มีอันนี้มีมันจะได้ทำให้เกิด เป็นการฟังการอภิปรายที่เรียกว่า สนุกสนานครับแล้วก็ได้รับอรรถรสจากการฟังการอภิปรายนะครับครับก็คงต้อง ฝากไว้นะครับ เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นมันก็เป็น เรื่องที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเขาจะทำหน้าที่ของเขา ในการตรวจสอบรัฐบาลว่าจากการบริหารประเทศมานั้น มันประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวอย่างไรครับและมีเรื่องอะไรบ้างที่เขามองหรือเขากล่าวหาว่ารัฐบาลนั้นมีการกระทำที่เป็นการทุจริตหรือละเลยต่อการปฏิบัติหน้าที่นะตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ นะส่วนการที่จะตอบคำถามหรือชี้แจงนะ ข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายกแพทองธารแหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายกแพทองธารนั้น จะต้องตอบด้วยตัวเองเป็นส่วนใหญ่นะครับถ้าไม่มีการพาดพิงไปถึงรัฐมนตรีคนอื่นๆครับก็ไม่น่าที่จะมีใครที่จะไปทำหน้าที่ตอบแทนนายกรัฐมนตรีได้ครับมันก็จะเป็นการชี้กันแล้วครับว่าคุณแพทองธารนั้นนะมีความรู้ความสามารถนะมีประสบการณ์มีปฏิภาณไหวพริบ มีความอดทนนะครับมากน้อยแค่ไหนกับการที่จะรับต่อการ อภิปรายของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะมีกันนะครับเริ่มกันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับก็ฟังกันไปสบายๆนะครับพรุ่งนี้ผมไม่ทราบว่า มันจะเริ่มกันที่ 8 โมงตามที่พูดกันหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยครับเรื่องนี้ว่าถ้าเริ่ม 8 โมงแล้วก็ไล่ยาวไปถึงตี 5:30 นั้นน่ะไม่มีมนุษย์หน้าไหน มันจะทำอย่างนั้นได้หรอครับทำได้ก็เบลอๆครับ ก็เอาตามสบายๆนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนหน้าที่เป็นประธานในการประชุมว่าเขาจะเอาอย่างไงนะครับมันปรับได้ครับเรื่องนี้ครับ นะทำไปทำไมล่ะครับ นะบรรดาสสเองก็ยังไม่อยากจะนั่งอยู่ในสภาเลยหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยแล้วจะไปทำทำไมนายกก็บอกว่าดิฉันไม่อยู่ดิฉันต้องกลับไปเลี้ยงไปดูแลลูกอ้าวถ้าอย่างนี้แล้วจะยันทุลังให้มีการอภิปรายในช่วงเวลานั้นทำอะไร ก็ฝากเตือนสติกันไว้นะครับแค่นี้เองครับครับก็พรุ่งนี้ก็เรามาฟังการอภิปรายกันดูนะครับจะเริ่มกี่โมงก็ตามแต่ครับก็ลองติดตามดูครับที่สถานีวิทยุและโทรทัศน์ของ รัฐสภาก็ได้หรืออาจจะเป็นสถานีอื่นๆครับหรือ YouTube ช่องไหนที่เขาถ่ายทอดสดก็คงมีให้เลือกดูกันมากมายพอสมควรครับครับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นวันศุกร์ดิบนะครับก่อนวันอภิปรายไม่ไว้วางใจนะนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับเพียงคนเดียวของพรรคร่วมฝ่ายค้านครับครับเจอกันพรุ่งนี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ